หลบหน่อยพระเอกมา
ที่ ผ่านการ ทำพุทธาภิเษกมาด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับนักแสดงของเรามาแล้วนะครับขอเสียง ปรบมือต้อนรับพี่เจมส์มาร์นะครับ เย้ ด้วยนะครับใครที่ เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับมาร่วมพูดคุยกับทีมนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์ได้นะครับรวมไปถึง เดี๋ยวเรามีของมาแจกกันด้วย เดี๋ยวรอไมค์สักครู่หนึ่งนะฮะ วันนี้ภาพยนตร์นาคบรรพ์นะครับ เข้าฉายแล้วนะครับแล้วก็ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับมาร่วมพูดคุยกับทีมนักแสดงได้นะครับ เป็นไงบ้างครับพี่เจมส์เข้าสู่วีคที่2แล้วครับพี่สำหรับภาพยนตร์นาคบรรพ์
ถึงเรื่องของ CG หรือเรื่องของแบบอย่างเช่นแบบ ยุคหรือการแสดงของพี่นกโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือรู้สึกแบบดีใจมากแล้วอยากให้ทุกคนได้มาดูครับคือหลายๆคนก็ถามว่านาคบรรพ์เกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างงี้คือต้องมาดูจริงๆครับพอดูแล้วจะเข้าใจแต่ที่แน่ๆคือเกี่ยวกับพญานาคครับ
เป็นภาพยนตร์ thriller แฟนตาซีผสมกับดราม่าด้วยนะครับเล่าถึงตำนานพญา
มากเลยค่ะ แต่ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าเป็นนักแสดงที่มากฝีมือมากเลยค่ะ แล้วก็ได้ทำงานด้วยแล้วเราก็ได้รับถึงความรู้ได้รับถึงเทคนิคการแสดงมากมายเลย รวมทั้งพี่ๆก็น่ารักด้วย อยู่ด้วยแล้วสบายใจค่ะ เล่นแต่ละซีนก็สนุกมากด้วย
พี่การเป็นภาพยนตร์เรื่องแรก
ด้วยความที่พี่นกแกค่อนข้าง friendly ค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำดีเหมือนเป็นคุณครูของเราอีกคนนึงเลย ก็เลยช่วยกันทำให้มันผ่านพ้นไปด้วยดี ส่วนที่หนังเข้าสู่วันที่2แล้วก็รู้สึก ยังเหมือนพี่เจมส์เลยก็คือยังตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ายังเห็นคนมาดูเรื่อยๆ แล้วก็มี feedback มาเรื่อยๆตามโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็รู้สึกภูมิใจแทนทั้งตัวนักแสดงเองแล้วก็ทั้งทีมงานของนาคบรรพ์ด้วยค่ะ ดีใจ
ตัดมาที่
สนุกมากแล้วก็เรียบง่ายมากด้วยความน่ารักของพี่เจมส์ครับผมเชื่อว่านอกจากผมที่แสดงคู่กับพี่เจมส์แล้วคนอื่นๆด้วยก็เหมือนกันครับ
ด้วยกลุ่มเสรีไทยเราก็จะมี กระบวนการที่มีหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับ เราก็ได้มาร่วมงานกับพี่เจมส์ก็ดีใจมากๆ ใช่ แล้วก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ชมภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์นะครับ เป็นตำนานพญานาคภาคตะวันออกนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ CG ภาพเสียงแสงสีเสียงเนี่ยโหจัดเต็มมากๆ อยากจะเชิญชวนใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ เชิญชวนเลยนะครับผม
พี่เจมส์ครับ
ไป เออไหนไปห้องน้ำมั้งแล้วพอ